สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แพรค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาลูกค้ามาดูเป็นงานเสื้อผ้าเด็กหนาปานกลางนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นล็อต บี จี ค่ะ ตัวนี้น้ำหนัก สี่สิบห้า ไอ เก้าสิบ กิโลกรัมนะคะ ลูกค้าจ๋าราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะจำนวนตัวประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ที่ประมาณการ สิบ บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายเสื้อผ้าเด็กอยู่แล้วห้ามพลาดเลยกับหมวดนี้
จ้ะ
เป็นเสื้อผ้าเด็กหนาปานกลางเอาอีหยังขึ้นมาแบะออกจังสิ
เอา
อ่ะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อผ้าเด็กหนาปานกลางนะคะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่ารีวิวครั้งแรกเลยนะคะ ลูกค้าจ๋ากับหมวดนี้ ขอต้นทุนอีกรอบค่ะแพรค่ะ
สิบบาทเท่านั้นค่ะ
อ่า
สิบบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า
สิบบาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อกระสอบเอ่อต้นทุนต่อตัวสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นคละๆมาเลย ทั้งเสื้อนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ากางเกงมีมาเดรสมีมาหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเหมาะมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่หางานเด็กอยู่นะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถนำตัวนี้ไปเพิ่มเติมที่ร้านได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะสิบบาทเท่านั้นสิบบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าสิบบาทเท่านั้นต้นทุนต่อตัว
ใช่
ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ เป็นอีกหมวดที่แนะนำใครที่มองหาเสื้อผ้าเด็กนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นงานหมวดนี้ได้ เป็นเสื้อผ้าเด็กหนาปานกลางของเรานะคะ
อ่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานดิสนีย์ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นลายมิกกี้เมาส์กับมินนี่เมาส์แบบนี้มีมานะคะ
ป๊าด ค่ะ
ลูกค้าจ๋าคละคละมาเลยเรื่องไซส์เขาก็จะเป็นรวมๆคละคละมานะคะ
ใช
ลูกค้าจ๋า
่ค่ะ
มีตั้งแต่เด็กเล็กนะคะ ลูกค้าจ๋าถึงเด็กโตเลยตัวนี้น่าจะประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ศูนย์ขวบขึ้นไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ เรียกได้ว่ามีทุกอย่างของเด็กเลยนะคะ
ใช่จ้ะ
ลูกค้าจ๋ามีเป็นเสื้อมีเป็นกางเกง มีเป็นเอี้ยมมีเป็น bodysuit มีเป็นจัมป์สูทค่ะ ลูกค้าจ๋าหลากหลายของเด็กอยู่ในนี้เด็กหญิงเด็กชายนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้มีมาให้หมดเลยนะคะ
ใช่เลยค่ะ ลูกค้าจ๋างานน่ารักมากนะคะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
น่ารักน่ารักแถมยังต้นทุนสุดคุ้มด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเพียงตัวละสิบบาทเท่านั้น
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นประมาณการคร่าวๆให้นะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าคุ้มค่ะ ลูกค้าจ๋า
จ้ะ
จะซื้อไปขายเป็นแยกชิ้นก็ได้
ได้ค่ะ
หรือจะนำไปจับเซตขายก็ได้ลูกค้าจ๋าเซตละร้อยเซตละร้อยยี่สิบสองร้อยได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ แนะนำเลยเด็กหญิงเด็กชายใส่ด้วยกันได้ค่ะ ลูกค้าจ๋า ต้นทุนเราประมาณการให้สิบบาทต่อตัวลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าเอาไปคัดแยกทำราคาได้เลยนะคะลูกค้าจะขายสามตัวร้อยก็ได้นะ
ก็ได้จ้ะ
ลูกค้าอาจจะคัดแยกนะคะลูกค้าจ๋าแบรนด์ยี่ห้อนะคะลูกค้าจ๋ามาทำราคาได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นแบรนด์คัดทำราคาได้ลูกค้าจะสำหรับงานตัวไหนที่แบบเป็นงานไม่มีแบรนด์นะคะลูกค้าจะตัวนี้ลูกค้าจะเป็นแบบขายเป็นเซตก็ได้เช่นเดียวกันนะคะลูกค้าจะสามารถขายได้หลากหลายเลยนะคะลูกค้าจะตัวนี้เป็นของดิสนีย์นะคะลูกค้าจะเป็นเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
Toy Story นะคะ
ฝากด้วยได้ไหมคะ
อ่ะได้ค่ะ
ดิสนีย์เหมือนกันค่ะ
ค่าผ่านทางประมาณสิบบาทค่ะลูกค้าจะเป็นดิสนีย์สีชมพูของ
ป๊า
มินนี่น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ
ด ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเด็กหญิงเด็กชายค่ะลูกค้าจ๋าเสื้อกางเกงกระโปรงชุดเดทเอี๊ยมจัมสูทนะคะลูกค้าจ๋าขาสั้นขายาวนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อผ้าแบบว่าเด็กหนาปานกลางอยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าและที่สำคัญต้นทุนของเขาสิบบาทเท่านั้นสิบบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าต้นทุนสิบบาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานของ Uniqlo ก็มีมานะคะลูกค้าจ๋าในนี้เขามีราคามาเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยกระสอบนี้เก้าสิบกิโลกรัมนะคะลูกค้าจ๋าในราคา
ได้ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ป๊า ดเท่าไหร่นะคะแพรค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ
ฟังไม่ผิดค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะเก้าสิบโลนะคะ
อุ้ยข้างหลังเป็นโดเรมอน
เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะได้ไปถือว่าคุ้มๆยั่วๆเลยนะคะลูกค้าจะชอบกระสอบรีวิวสามารถ
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะคะได้ตามที่รีวิวทุกตัวนะคะ
ได้เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายมากนะคะลูกค้าจ๋าของเด็กอยู่ในนี้หลากหลายมากเลยลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่ไซส์เด็กเล็กๆนะคะลูกค้าจ๋าเด็กจิ๋วๆนะคะถึงประมาณเด็กโตแต่เราไม่ได้ระบุเนาะว่าจะเป็นเด็กหญิงกี่ตัวเด็กชายกี่ตัวหรือจะเป็นเด็กเล็กกี่ตัวนะคะเด็กอาผู้เด็กโตกี่ตัวนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวอาจจะเป็นแล้วแต่ไซส์เด็กด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเด็กค่อนข้างโตไวเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยลูกค้าจ๋าสามารถซื้อไปแบ่งไปหารกันก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะซื้อไปให้คุณน้องคุณหนูใส่ก็ได้เหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแต่ที่สำคัญค่ะลูกค้าจ๋าสิบบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อยืดสกรีนการ์ตูนแบบนี้สวยๆต้นทุนสิบบาทค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงสวยๆเป็นแบรนด์แบบนี้ลูกค้าจ๋าตัวนี้พูม่าก็สิบบาทเท่านั้นนะคะอยู่ในนี้
ใช่แล้วค่ะ
สิบบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าต้นทุนเราประมาณการที่สิบบาทนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่ากระสอบนี้นะคะลูกค้าจ๋าน้ำหนักเก้าสิบโล
ตัวนี้จียู ค่ะ
ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะสำหรับกระสอบนี้เก้าสิบกิโลกรัมนะคะลูกค้าจะคุ้มๆยั่วๆเลยสำหรับพ่อค้าที่แบบตามหางานผ้าเด็กนะคะลูกค้าจ๋าวันนี้เรามีโอกาสได้นำมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูแล้วนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยไม่ว่าจะเป็นกระสอบรีวิวหรือว่ากระสอบใหม่นะคะ
ค่ะใช่ค่ะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
สุดคุ้มค่ะเก้าสิบโลนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทอุ้ยตัวนี้แฝด
อุ้ยมีแฝดเหรอคะ
แฝดเหมือนไปแล้วตัวหนึ่ง
อ่าอาจจะมีไปแล้ว
เอามีแฝดลูกค้าจ๋าใช่นะคะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆแบบนี้นะคะต้นทุนประมาณการที่สิบบาทลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A ของทางบริษัทบัคเรานะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเสียหายอาจจะมีเจอบ้างนะคะลูกค้าจ๋าตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคของเราเลย
ค่ะ
แต่ว่าคุณภาพลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้ผ้าถือว่าใหม่สะอาดเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะอุ้ยดิสนีย์ยูนิโค
อา Uniqlo ดิสนีย์หนูเจอจี
ค่ะ
ยู ไปก็มีนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
เรื่องแบรนด์ตัวนี้ก็จะมีคละคละมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ามีเสื้อมีกางเกงค่ะลูกค้าจ๋ามีเอี้ยมค่ะมีจัมสูทค่ะลูกค้าจ๋ามีกันหนาวค่ะลูกค้าจ๋ามีสเวตเตอร์ค่ะลูกค้าจ๋าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเป็นเสื้อผ้าเด็กหนาปานกลางนะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้เด็กหญิงเด็กชายสามารถใส่ด้วยกันได้เลยโทนสีก็มีคละมาให้นะคะอยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าโทนสีสันมีคละมาให้หมดเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าพี่นาหนูเจอเครื่องแล้วหนูเจอชุดหนูแล้ว
อะไรคะ ไม่สวยอะ
ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงเจ้าหญิงกับเสื้อของเจ้าหญิงนะคะลูกค้าจ๋าน่ารักน่ารักเลยลูกค้าจ๋าใส่เที่ยวก็ได้ใส่นอนก็ดีใส่เล่นใส่อยู่บ้านเฉยๆได้หมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ต้นทุนเราสุดคุ้มเลยเพียงประมาณการคร่าวๆสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเดรสสวยๆยั่วๆแบบนี้ก็สิบบาท
ถูกต้องค่ะ
ลูกค้าจ๋าแนะนำได้เลยนะชอบกระสอบนี้สามารถ ซี เอฟ ได้สายลุ้นสายเปิดเองค่ะเรามีเป็นกระสอบใหม่นะคะลูกค้าจ๋าราคาเท่ากันน้ำหนักเก้าสิบโลนะคะราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นจำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆให้อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ร้อยหกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยตัวนะคะลูกค้าจะคุ้มๆยั่วๆเลยสำหรับกระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าหกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยตัวนะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้เป็นเพียงการประมาณการลูกค้าจ๋าเก้าสิบโลนะทั้งหมดนี้น้ำหนักเก้าสิบโลนะคะราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทสุดคุ้มค่ะลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะมีทั้งเสื้อบางเป็นผ้าบางของเด็กนะคะลูกค้าจะเป็นงานสเวตเตอร์เด็กแบบนี้ก็มีเป็นกางเกงก็มีเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
bodysuit ก็มีลูกค้าจ๋าในนี้มีคละคละมาเลยนะคะลูกค้าจ๋าเหมาะมากสำหรับลูกค้าที่เปิดร้านอยู่แล้วหรือว่าจะเป็นลูกค้าใหม่สนใจอยากขายงานเด็กก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเด็กหญิงเด็กชายนะคะสามารถใส่ด้วยกันได้นะคะลูกค้าจ๋า อยู่ในนี้สุดคุ้มลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆขายเสื้อผ้าเด็กอยู่แล้วนะคะหมวดนี้ห้ามพลาดเลยนะคะกับเสื้อผ้าเด็กหนาปานกลางของเรานะคะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ เอฟ ได้เลยนะลูกค้าจ๋าหนึ่งกระสอบนี้น้ำหนักเก้าสิบโลนะคะราคา เจ็ด พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะลูกค้าจะได้ทั้งหมดนี้ที่เรารีวิวเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจะทั้งที่รื้อมารีวิวแล้ว แล้วก็เป็นกระสอบที่ยังไม่ได้รื้อด้านในลูกค้าจะ
ค่ะ
ได้หมดนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มค่ะซื้อครบยอด สองหมื่น นะคะได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทพร้อมเป็นสมาชิกกับทางบัคเราเลยนะคะลูกค้าจ๋าแล้วลูกค้าจ๋าสมาชิกบัคอย่าลืมใช้สิทธินะเดือนนี้นะคะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกบัคทุกท่านเลยอย่าลืมใช้สิทธิ์กันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วจ้ะ อ่า ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสินค้าราคาโปรโมชั่นของบัคเรามีหลากหลายรายการนะคะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
สามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าพี่นางจ๋า
ยังไงคะ
หนูจะหนีไปแล้วนะคะลูกค้าจ๋าหนูจะหนีลูกค้าแล้วค่ะ
จะไปแล้วใช่ไหมคะ ปาดยังไม่แบบว่า
แต่ว่ายังไม่ถึงครึ่งกระสอบเลย
ยังไม่ถึงครึ่งกระสอบเลยนะคะลูกค้าจ๋าที่โกยมาที่รื้อมานะคะยังไม่ถึงครึ่งกระสอบเลยนะคะ
อ่า ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวทวนรายการให้ลูกค้าดูนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานเสื้อเด็กผ้าหนาปานกลางนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต บี จี ค่ะน้ำหนัก เก้าสิบ กิโลกรัมนะคะ ลูกค้าจ๋าราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะจำนวนตัวประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวอยู่ที่ประมาณการคร่าวๆ สิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้นะคะช่องทางในการติดต่อนะคะมี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะฝากติดตามอีกสองช่องทางนะคะเป็นช่องทาง Instagram ค่ะแล้วก็ช่องทาง TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ